แค่เราอะ ไม่ทรมาน ในทุกๆครั้ง ที่เราหายใจเข้า และออก เหมือนที่โค้ชเคยบอกว่า แค่เราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆสิ่งเนี้ยช่วยเราได้เยอะ แล้วก็ การที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย บางทีเราอาจจะนึกไม่ออกนะ ถ้าเราไม่ได้เคยเจอหรืออยู่ในสภาวะที่ ป่วย หรือเกิดอาการของโรคอะไรบางอย่าง หรือไปมองเห็นผู้ป่วย ที่ แม้แต่จะหายใจเองอะ ยังหายใจไม่ได้เลย โค้ชมาทำคลิปนี้เพราะว่าวันนี้ค่ะทานข้าวกับเพื่อน แล้วก็พูดเรื่องนี้กัน มันทำให้เราได้เห็นแบบซ้ำๆ บางคนน่ะ แค่อยากจะหายใจได้เอง ทานข้าวได้เอง นอนหลับได้ ลุกขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันน่ะ เขาก็ยังไม่สามารถทำได้แบบหนักขนาดนั้นเลยนะ แต่เขามีความหวัง เพื่อที่จะ หายใจต่อได้อีกนิดนึงไหมแม้ ทุกวินาทีที่ฉันหายใจเข้าและออกมันเจ็บทรมานมาก เขาก็ยังสู้ แต่บางที ด้วยความที่มันถึงวาระกับอะไรหลายๆอย่าง มันทำให้เขาต่อไม่ได้ ดังนั้นวันนี้โค้ชแค่จะพูดว่า อยากให้ลอง เห็นคุณค่า รู้สึกขอบคุณ ตัวเอง ขอบคุณอากาศ ขอบคุณลมหายใจของเรา ที่ตอนนี้เราสามารถหายใจเข้าได้ออกได้ นี่คือของขวัญที่ล้ำค่ามากๆที่สุด ถ้าเรารับรู้เราซาบซึ้งอะค่ะ ถึงตรงนี้ได้ ทุกการหายใจเข้าออกของเรา เราจะ มีไอเดียปัญญาเราจะมา มันทำให้เรามองเห็นหนทาง เพราะมันเริ่มมาจาก เราขอบคุณซาบซึ้งกับสิ่งที่เราได้รับ มี เป็น เป็นอยู่ณขณะเนี้ย ไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักขนาดไหนอะ แต่เรารู้สึกขอบคุณที่ เฮ้ย ที่เรายังหายใจยังได้อะ นาทีที่เราได้ไปสัมผัสตรงนั้นนะเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ต่อให้มันยากมันหนัก กับเรื่องไหนก็ตาม ซึ่งตัวโค้ชเองเคยเจอมา เคยเจอมาทุกเรื่อง ที่พร้อมกันแบบชนิดที่ เฮ้ยไม่รู้จะ จะเดินไปทางไหนต่อมันมองไม่เห็นหนทางเลยจริงๆเนาะ และไอ้วินาทีตรงนั้นนะคะที่โค้ชเคยไปสัมผัสถึงการหายใจเข้าออก ก็เจ็บปวดทรมานของท่านนั้น แล้วเราก็มองเห็นรอบตัวสัจธรรมความเป็นความตาย แล้วก็การหวุดหวิดเนาะ ของการที่จะเกิดอะไรในชีวิตขึ้นมาแบบปุ๊บเดียวเราอาจจะแบบไม่อยู่แล้ว เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันยังมีลมหายใจอยู่วันเนี้ย มันแปลว่าเรามีโอกาส ที่จะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ มันไปอยู่ในจุด ที่ดี จุดที่เราต้องการ และบางทีค่ะเมื่อเราอาจจะ เจอภาวะรุมเร้าของทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมามันเจ็บปวดทรมานอาจจะไม่ได้แบบอยากอยู่ต่อไปอยากไม่อยากจะเป็นแบบนี้ใดๆก็ตามอะค่ะ ให้เราอะลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแล้วมองดูว่า แล้วคนอย่างเราตัวเราเนี่ย ไม่คู่ควร ที่จะเดินไปต่อเพื่อไปถึงวันที่ ได้รับสิ่งที่ดีๆสำหรับเราเหรอ ให้พิจารณาตัวเองคำตอบคือเฮ้ยสมควรสิ แล้วจริงๆคนทุกคนสมควรค่ะ ที่จะได้รับในสิ่งดีที่เราคู่ควร ก็ขอให้กลับมาแค่หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆมันอาจจะไม่ได้สวยงามมาก ในทุกๆวันที่เราเจอ มันอาจจะเจอเรื่องราวเจ็บปวดซ้ำๆบ้าง เราอาจจะไม่ได้ผ่านบททดสอบโจทย์ชีวิตหรือปัญหาอะไรณวันนี้อะค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเก่งอย่างที่สุด ลมหายใจที่คุณสามารถหายใจเข้าไปเนี่ย มีค่าอย่างที่สุด คุณจะได้รับพลังอันมหาศาล กลับมา จริงๆนะคะ